สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน เอาทางฝั่งลาวและฝั่งไทย มื้อนี้สาวสอนมาจอบนาโคกพี่น้อง เพราะว่านาบ้านเฮาแล้วแล้วนะ หายังนาโคกละ เฮาเลยมาจอบเบิ่งตั้งแต่ดำ เฮาก็หากะมาเทื่อนี้ละ ดำแล้วเฮาก็บ่ได้มาเลย หากหามาเทื่อนี้ มันละเป็นแนวเลอ ไปเบิ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง มาจอบสวนมันต้นนำพร้อมมื้อนี้นะ จอบสวนมันต้น เพราะว่านาโคกมีปลูกมันต้นแน่ แล้วกะอันนั้นข้าว ปลูกข้าวแน่ ไปเบิ่งไปชมนำเดียวเด้อพี่น้อง ว่าข้าวข้อยละมันเป็นละยุ่งหยองส่ำเลอ เพราะว่าข้อยบ่ได้มาเคอมาคอย ข้อยก็ยังบ่ได้เห็นจักเทื่อตั้งแต่ดำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเด้อ กลับมาดำ คนก็จะขี่รถคือเดิม ขานย่างขี่รถนะเฮา เขาไปไฮ่ไปนากันหลายคน มาเขาเห็นมาเขาแล่น เพิ่นคือขึ้นขี่รถมาเฮา ขี้คร้านย่างแฮงมันไกล โอ้ย ยืนแล้วนอนบัดนี้ ทางเฮานาพี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อ ป่าเหล่าเป็นป่าเหล่าป่าแคมมาแล้ว มาดำนา มาดำนาแล้วก็ปะเลย มาดำปะเลย มีโคมีขาวมาเลย เถียงนาก็ได้พี่น้อง เยยาไม่ละได้ เถียงนาข้อย เพราะว่าไม่ได้ ไม่ค่อยมาอยู่ อยู่แต่หน้าบ้านนะพี่น้อง มันฮก มีแต่ป่าฮกป่าเหล่าเบิ่ง นาข้อย เถียง สวนมันกล้วยแน่ มีกล้วยแน่ ปลูกกล้วยนำพี่น้อง เฮาเบิ่งโถอยู่ข้างในมันละมีหรือบ่ เป็นป่าฮกป่าเหล่าหมดละ เพราะว่าบ่ได้มาแต่หึงละ มื้อนี้ข้อยก็มากับบ่าวคำเพิ่น ถางป่าอยู่ อยู่เทิงเถียงพี่น้อง เถียงเย่ก็กว้างอยู่ได้ เพราะว่าบ่ได้มาแต่หึงละ สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ ข้าวก็บ่ค่อยเป็นอยู่นาโคก เพราะว่าเฮาดำแล้ว ฝนก็บ่ได้ตกซิเลย ฝนบ่ดีปีนี้พี่น้อง แถมข้อยบ่มีปุ๋ยเซออีก บ่คือหน้าบ้านนะ สวนมันต้นข้อยอยู่แคมเถียงพี่น้อง ตั้งแต่ปุแล้วมาเสียหญ้าเทื่อเดียวเท่านั้น ไม่ได้มาโคมาข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่มีแต่หญ้า หญ้าควายโอนเต็มๆ อยู่ ฮกขนาด เฮาไปเบิ่งข้างในนำเดียวเนาะพี่น้อง จักมีบ่นะเลอโถกับพี่น้อง สวนมันเขาผัดบักเป็นแปนหนึ่ง มันของเฮาผัดฮกๆ อยู่พื้นฮก มันก็ลำใหญ่อยู่เด้อละของเฮาก็ได้ พันธุ์เม่นขนตางอนเพิ่นว่าพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ ข้อยหากะเอามาปลูกเทื่อทำอิด เพิ่นว่ามันยาว มันดกหนา ข้างในจะมีโถอยู่พี่น้อง ข้อยบ่ได้ปลูก มันปลูกแต่ปีที่ผ่านมาพุ้นละ ในมันตกลงมา มันเป็นตอ โอ้ สินค้าเขากะอันนั้นมาละ มันเป็นมะตอพี่น้อง มันเป็นเครือขึ้นมา ไม่ได้หด ไม่ได้พี่เลยมันดอก พี่น้อง ดินแตะเหิบมันนะ พูนบักใหญ่หนึ่ง คันคูมันบักใหญ่หนึ่ง ลำต้นมัน เฮาปลูกโถ โถมันก็จะเกาะกับป่ามันต้นอยู่นี่เนาะ เกาะกับป่า อันกกมันต้น อยู่โซนเดียวมีหลายอันพี่น้อง ต้นกล้วยแน่ มีต้นกล้วยแน่ ปลูกต้นกล้วยไว้อยู่ งามอยู่เลย มะถั่วพูพี่น้อง แม่นบ่แก่ไหมล่ะ มะถั่วพู เฮามีมันมาแต่เหิงแล้วมันจะแก่ละ เห็นสามมะพี่น้อง เห็นสามผักว่าสามมะ พาละพุ้นก็มี กกนะ มันขึ้นตามลำมันต้นพี่น้อง มะโบบก็มีนะพี่น้อง ตามกกมัน ข้อยบ่ได้ปลูกเลย มันเกิดเอง เพราะว่าอันไฮ่ อันโซนนี้มันเป็นโซนเก่านะ อันมะถั่วพูก็เกิดเอง แล้วก็โถก็เกิดเองมัน เพราะว่าเฮาไม่ได้ปลูกพี่เลย เฮาปลูกแต่มันต้นเสือ แล้วก็อันเม็ดมันแต่ก่อนพู้นละ เม็ดมันอันหล่นเสือ มันก็เลยเกิดขึ้นผู้เดียวพี่น้อง มันงอกเงยขึ้นผู้เดียวมัน ค่อยเอาพันธุ์มาใหม่เลยพี่น้องนี่ พันธุ์มันต้นก็มีพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ อันนี้เขาเอิ้นจักพันธุ์เต้ แล้วก็พันธุ์ขนตางอน ค่อยเอามาสองพันธุ์ เอามาทดลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันละดก พันธุ์เต้กับพันธุ์อันนี้มันละดกส่ำเลย แต่เพิ่นว่าพันธุ์เต้นะมันดกอยู่ แต่ว่ามันสั้น พันธุ์ขนตางอนนะมันก็ดกแล้วก็มันยาวพร้อมพี่น้อง แต่เวลาเฮาปั่นมันต้นนะมันมีคือเดียว อันที่พันธุ์ขนตางอนนะมันเป็น นี่คือพันธุ์ขนตางอนที่เฮาอยู่นำนี้ พันธุ์ขนตางอนพี่น้อง พันธุ์ขนตางอนเพิ่นเอิ้น อันมันจะแตกต่างเลย เพราะว่าพันธุ์ขนตางอนนะมันจะ มันอันดก แล้วก็มันดกมันยาวพี่น้อง มันดกมันยาว แต่ว่ามันเป็นหนาม เวลาเฮาไปปั่นนะมันเป็นหนาม แต่พันธุ์เต้มันก็ดก ดกแต่มันสั้น แต่พันธุ์แล้วมันเหนียว มันไม่ได้เป็นหนาม มันน้ำหนักหลายพี่น้องเอ้ย อันสังเกตเบิ่ง ข้อยก็หากะปลูกหว่างปีที่แล้วนี่เอง ข้อยก็มาสังเกตเบิ่งว่าอันซ่อมเบิ่งปีนี้เอาพันธุ์มาใหม่แล้วมันละเป็นแนวเลยนะเนาะ เนี่ยพี่น้อง มาทุผู้ซุ่มนี่นะแก่เบิดนี่ กินไม่ได้แข็งหมดอ่ะ ผู้อยู่ปลายมันต้นผู้ แก่เบิดเลย เดี๋ยวออกไปเบิ่งเข้านาพี่น้องว่ามันละเป็นแนวเลย เพราะว่าบ่ได้มาแต่ดนละ อันมาเบิ่งเป็นต้นแล้ว แล้วออกไปเบิ่งเข้านาเมื่อก่อนพี่น้อง ย่านแต่นกหนูพี่เหลือกินมาละบิจัก สวนมันต้นแค่แน่พี่เหลือบ่ได้กิน มันฮกซื่อๆเนาะพี่น้อง ไก่เดียวกับหน้าบ้านนั่นแหละพี่น้อง หน้าโคก ฝนบ่ได้ตกห้ำ กับค่อยดำล้านำปีนี้ เพราะว่าดำนำมีทัน ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก ท่าฝนท่าแล้วท่าอีกก็บ่มา ค่อยเลยดำ ดำแบบบ่มีน้ำเลย ดีแล้วว่ามันได้ส่ำนี้นะ บัดหน้าอยู่บ้านน่ะน้ำหลายเอาแท้เอาหวาพี่น้อง บัดหน้าโคกรถบ่มีน้ำอหลีอหลอ